ผมอยู่กับผม ModernCat Gamecaster นะ วันนี้จะมาเปิดตู้บันใจเกเรกันหรือว่าบันนรก ความจริงผมกะจะเปิดวันพฤหัสนี้นะ แต่ก็มีคนยุเยอะมากว่า พี่ครับพี่ พี่เปิดเลยครับ พี่ครับรีบเกลือรีบจบครับ อ่ะ ก็เลยจัดให้นะ ผมจะทำหลุมทั้งหมด แปดร้อยเจ็ดสิบ เพชร แล้วก็อีกสามอีกสามสิบพี่จะเก็บไว้นะตรงนี้ ได้ตั๋วฟรีพรุ่งนี้ นี่พี่จะมาเปิด ถ้าเกลือสุดคือพี่ได้อันติหนึ่งนะ โอเค คลิปนี้ก็ขอเข้มๆนะ ก็ใครสนใจจัดแพ็คก็ไปจัดกับร้านจิบจอยได้แล้วกันเขาไม่ได้จ่ายนะ โอเค ไปเลย ตูมที่หนึ่งไม่พูดเยอะเจ็บคอ ไม่พูดเลยเจ็บคอ วันนี้คอไม่ดี มาตูมที่หนึ่งจะเบิ่มเบิ่มเปล่า ยังไง มามีกิ่งไม้แหงแปลงขั้นหนึ่งแล้วมีหมูไป ตูมแรกก็เจ็บเจ็บจุกจุกไปจาน อืม แป๊บนึงไปหาน้องล่าก่อนดีกว่ามา ไปหาน้องล่าน้องเลมก่อน ไปหาโตอวยก่อน ไปเพิ่มดวงก่อน มา น้องเลมมา น้องเลมก็ได้ น้องเลมนะ ขอให้พี่เดาให้พี่โดนนะ มาน้องเลม ไป ตูมที่สองอะ มา <sighs> ตูมที่สอง มันก็ต้องมาแล้วแหละเรทสี่เปอร์เซ็นต์นะ จะมาเลยเปล่า อือหือ มาเป็นสีเหลือง เจอกัน ไป ตูมที่สาม ไม่รีรอ อ่าโอเค ติกติตันเลยนะ ตูมที่สี่ เบิ่มเบิ่มหน่อยดิ อย่าหลุดเลทสิครับลูกชายบัน ทำของรอไปแล้วด้วย ตูมที่สี่ยังไง โอเค แขนแขนไม่ต้องเล่น ตูมที่ห้า นี่สั้นๆ แต่เจ็บเจ็บไป มีดาบแล้วยังไงอะ แปลขั้นสอง ไม่ดูหรอก ตูมที่หกแล้วนะ มาหน่อยดิ ต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้ตูมที่หกแล้ว โอ้ เจอกัน ทำไมมันเกลือจัง ตูมที่เจ็ดเลยละกัน ไม่พูดเยอะเจ็บคอ ตูมเจ็ดละ เบิ่มเบิ่ม อือหือ แตกว่ะ แตกยับยับ ยับไปวัยรุ่น ตูมที่แปด มาหน่อย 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 โอ้โห ตอแตนเหลือเกิน ตุ้มที่แปดแล้วนะ ยังไม่มาจริงเหรอ เฮ้ย ไม่น่าใช่แหละ ไม่น่าใช่แหละ ตุ้มที่แปดแล้วนะ เฮ้ย อืม อืม ไม่อยู่แล้ว ไปอยู่แล้ว มันเกลือ เราหนีที่ดีกว่า มาเปลี่ยน location ดีกว่ามา มาเปลี่ยน location ดีกว่ามา จะมาหรือเปล่า ตูมที่เก้าเลยนะ จะมาหรือเปล่าบัน ใจเกเรหรือเปล่าเราอะ rate สี่เปอร์เซ็นต์จริงไปเนี่ย มันสี่เปอร์เซ็นต์จริงเลย มันหลอกผมเนี่ย อะ ตูมที่สิบละ มัน rate สี่เปอร์เซ็นต์จริงไปเนี่ยจาน ทำไมแตกจังเลยเนี่ย โอ้โห แตก มันเกลือจริงๆ มาลองวันเลยแล้วกัน เอลี่แดง อันติตันละ ตูมสิบเอ็ดเลย โอ้โห อย่างเกลือ โอ้โห เอื้อ ตัวแตก จิตใจคือ เอส อาร์ จะไม่ออกเลยใช่ไหม ตูมสิบสองแล้วมา มาหน่อย โอ้โห เกลือจริง เหมือนที่เขาบอกเลยทุกคน เปิดวันแรกแตกเสมอ เปิดวันแรกแตกตลอด ไม่เคยไม่แตก อย่างชอบ เกมนี้โคตรเกลือพี่บอกเลย ถ้าพี่เกลือครบสิบตู้พี่จะเลิกเล่นถาวร ตอนนี้พี่เกลือมาห้าตู้แล้วนะมันนั้น พี่เกลือสุดยอดห้าตู้แล้วนะมา ตู้ที่หกหรือเปล่ามาดูกัน ก็ถ้าครบสิบก็เลิกไม่ยากนะ เกมนี้ไม่ยาก ครบสิบก็แค่เลิก มันก็บ่ได้ยากนะ ตู้ที่สิบสามแล้วมา ยังไง รอเวกก็ข้ามเถอะ อันติตามไปแล้วครับ เอสกานอคุง ตูมที่สิบสี่แล้วนะ สิบสี่แล้วก็ต้องมาหน่อยเถอะบัน ใจเกเรอ่ะ ผมใจเกเรอ่ะ โอ้โห อย่างชอบ ใจเกเรก็ไม่ได้ช่วยอะไร สงสัยต้องให้พี่คาซึยะมาเต้น ใจเกเรหรือเปล่าเราอ่ะ โอเค ให้ดันโดรามาหนึ่ง พอดีผมใจเกเรไง ใจเกเรกับพี่คาซึยะด้วย แต่ตอนนี้อยากใจเกเรกับบันว่ะทุกคน อยากใจเกเรกับบันว่ะ อยากใจเกเรกับบัน บันจะให้เราใจเกเรหรือเปล่า มาหน่อยเหอะบันนะ จะได้รีวิว ก็ต้องเบิ่มเบิ่มมาแหละบันนะ ใจเกเรกันหน่อยมา คลิปนี้ใจเกเร อือหือ จุก จุก เจ็บ เจ็บ ตูมที่เท่าไหร่แล้ว สิบแปดแล้วนะ จุก จุก เจ็บ เจ็บว่ะ อีเต้นแดง โอเค ตูมที่สิบเก้า จะมาหรือเปล่าจาน โอ้โห รูเซล มันติ่มเวลแปดแล้วลูก ตูมที่ยี่สิบแล้วนะ มาหน่อยบันใจเกเร มาเถอะ ใจเกเร โอ้ อย่างชอบ ใจเกเรก็เกเรไปเถอะ โอ้โห มาจังเลยตัวเฟสติวัล มันติดตันไปแล้ว ใจเกเร ผมใจเกเรว่ะ โอ้โห ใจเกเรก็พอได้ช่วย อ่ะ ได้เวลาใจเกเรต่อ ใจเกเรมากอะ มาเปล่า จะมาหรือเปล่า ก็ยังไม่มาอยู่ดีนะ อย่างชอบเลย ตูมที่ยี่สิบสามนะจาน จานไม่มาไม่รู้จะยังไงแล้วนะจาน ยี่สิบสามตูมแล้วนะ โอ้ ปีอะ อย่างชอบ มาหน่อยบันนรก บันนรกมา มาเหอะ อย่าเล่นตัวเลย โอ้ ไป ยาวๆ เกลือเกลือ จุกจุก เจ็บเจ็บ ไป โอ้โห หลุดเรทกระจาย เอส เอส อาร์ ไม่ต่างกับ สามเปอร์เซ็นต์ เลย เรทแย่พอๆกันเลยนะ ไอ้พวกมันดวงดีคือยังไงวะ ผมถามจริง จัดไปอีก อ่ะ ก็เกลือไปอีก โอเค มา อีกสามตูม เกลือไป พี่อย่าง วันนี้พี่มาแบบเกลือๆ วันนี้มาแบบราชาเกลือว่ะน้องๆ วันนี้มาแบบราชาเกลือจริง รถเกลือความหน้าบ้านแน่เลยวันเนี้ย เออแตก แต่ก็ชินนะที่ออกตอนการันตีเนี่ย ปกติมากเลยนะ ก็เจ็บๆไปอ่ะ โอ้โห ยังชอบเลยกินปี มาเปิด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 มาครบๆไป ลมไม่ดีแล้ว ลมไม่ดีจริง จบไป ไม่คุยแล้ว เอ้า เดี๋ยว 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 อะไรคือคำว่าใจเกเรตอนจบวะทุกคน ผมเอาอะไรดี บันอันติสองกับโรลีอันติห้า อ่ะ ผมเอาบันมาก่อนแล้วกัน โอ้ ใจเกเรตอนจบเฉย เอาวะ ใจเกเรว่ะ จังหวะนี้ บันมันชอบใจเกเรนะ เออ สรุปก็คือผมก็ใจเกเร อ่ะ เรามาเปิด festival ซะหน่อยมา เริ่มใจเกเรตามบานแล้วยังไง รู้สึกหวั่นไหว รูปร้อนที่ทรงอก แล้วเก็บความหวั่นไหวในตัวฉัน เราใจเกเรแล้วไง จังหวะนี้ไง มันใจเกเรขึ้นมายังไงล่ะทุกคน เราใจเกเร อื้อหือ แตกนะ ยับยับ ได้เวลาใจเกเรต่อ ถึงผมว่าใจเกเรแต่ผมก็ไม่เคยเกใครนะครับ ถ้าแน่อย่างคม ก็เบิ่มเบิ่มไปนะ ก็ตอนนี้ก็อยากได้เกาเขียวนะ ตู้นี้ถ้าได้เกาเขียวคือโอเคเลยนะ เรทห้าเปอร์เซ็นต์ ผมถามจริง อันนี้งาโตะมาก ห้าเปอร์เซ็นต์ มา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ย้ำอีกทีคือเหรียญ ห้าเปอร์เซ็นต์ มา ตูมนี้ไม่มาคือไม่มาแล้วนะ ไม่มาพี่ก็ไม่งอแล้วนะ ไอ้ตรงเฟเวอร์เนี่ย ไม่ได้อยากได้เลย ตู้โง่ๆ เปิดๆงั้นแหละ เกาเขียวตัวกากๆไม่ต้องมานะ ไม่ค่อยดี โอ้โห อย่างชอบ เล่นสูตรน้อยแต่ก็ยังแตก ก็ไม่รอดนะ ตัวแตกดีคลิปนี้ หลุดเลทกระจาย เพชรเราเหลือว่ะ สักหน่อย แถมแถมไปหน่อย แถมแถมไปหน่อย เดี๋ยวไม่จุใจ เออ เอาแถมแถมไปหน่อย เดี๋ยวคนดูไม่จุใจ อือหือ อือหือ คนดูจะไม่จุใจอะดิ แถมแถมอีก คนเปิดตู้นี้ใจเกเรผมบอกเลย เจ็บๆนะ อือหือ อือหือ อย่าไปหวัง อย่าไปหวังมัน โอ้ แตกนะ ตัวแตกว่ะ ไม่รอดนะ ตู้เกาเขียวเกินมาก ผมจะได้เกาเขียวป่ะยังไม่รู้เลย โอเคมาสรุปตัวละครกันดีกว่า ก็ได้เป็นอิตินแดงจันโดลาลักบัตรลกอันติสอง แต่ถ้าไม่ได้เกาเขียวก็คือเครียดเลยนะ เพราะว่าเกาเขียวเป็นตัวที่ผมอยากเอามากเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้า มา พี วี พี บันก่อนละกัน แล้วก็ค่อยมาเล่นสุ่มตู้เกาเขียวต่อ สวัสดีไปแล้วครับผม